วันนี้ วันจันทร์ที่ 27 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 อาหารวันนี้ เมนูเช้าข้าวต้มหมูบด เมนูเพลหมูต้มขิงและเห็ดหอม น้ำพริกผักสด หมูบดผัดหมาล่า ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รนัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนิโย และคณะอุบาสิกาแก้ว กัลยาณมิตรดุสิตา มาเตซิ่ง รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรร่วม 640 รูป ของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จในพรรษานี้ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ